อันนี้นางฉลองบกน้อยรวมค่ะคุ้มทางบุญอ่างให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญ อันนี้ก็ จากน้องไอ้ว่าขายของไอ้พารวยมือนางชรัญญานางรังคือ นายชื่อสุภาพพร้อมกับนางสุภาวันนางทันจิรา รวมบุญมาอ่างมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ นั่นแหละรวมฝากมากก็ได้บุญคือกันผู้รับฝากก็ได้บุญได้เรื่อง
ครับปู่
เออคือว่าเขาได้ถือมาหอดมาทงหอดเพิ่งเนาะ
ครับ
เขากับเป็นเหี้ยเป็นแห้งอีกอันนึง เออคือยืมก็คือก็ได้บุญอีนั่งแตงโมแค่บอกเอออีนั่งหนักน้อยบอกคือเอออีนั่งก็กอยกันเถอะอืมก็ได้บุญนะเขาฝากมากนะยืม
ครับปู่
อืมคือว่าเป็นบุญคือกัน อันนี้ผ่านมาฉันแตงโม แตงโม เออมือนางทำร้านนางละมุนนายวันชัยแล้วก็นางอุดรว่ามันนางขอนแก่นอืมแล้วก็มือนอทอกันอืมกันข้อนฮึกกันคือคือกับว่ารู้ละอืม นางอังคณาหรือว่ามันวันอังคารว่ามันอังคารว่าจะเริ่ม เออมือของนางมาลึกลึกตาอ้าวให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกนะอืมอืมอืมกะหกกะหกอืม
<chuckles>
เมื่อคู่ฝันว่าท่านบอกให้คนฟังบอกเมื่อคู่ลืมลืม
ครับ คันได้เว้าครับปู่
แล้วพอถือว่าให้ฟัง
ครับ <chuckles>
นายชาติชายถวายน้ำวันนี้มือส่วนร่วมช่างมหาเกลือหนึ่งพันห้าร้อยบาท เออลูกปวดหลังได้หลายพอว่ากันอืมเพื่อกระจัดปัดเป่าพ่อทุเราบอกว่า เออความเจ็บปวดโรคเนาะชาติชายถวายน้ำเออ เออคือคือได้ค่าชมข่างบุญมาเออให้น้ำรักทงรักษาเด้อลูกเด้อให้เช่าเก็บรังปวดเอวเก็บท้องตรงแค่แค่รัง เออไพ่คือวัดอืองั้นก็ตามเออให้เขี้ยวขาดภัยกันอันตราย เออขอให้นายชาติชายถวายน้ำ เออได้รับพ่อจากพ่อให้ช่วงให้เข้าให้เข้าเก็บรังปวดเอวนะลูกนะ เอาเข้าลูกหรอกอืม ว่ามันโรคประจำตัวหรอกอืมนะอืมนักน้อยกระช่วงกระเข้าแล้วลูกเด้ออืมนะ ข้ามให้แล้วนะอืมมือเรียนเรียนคุ้มคุ้มอืม
<chuckles>
ทีมงานบ้านน้อยหอยช้างรวมบุญมาสองสามคือปะโถคือบนหนึ่งสองสามคือลูก ไรเป็นเก้าเนาะ เออของเลยครับคือคือบัตรที่โพว่าใส่โคให้ลูกร้านโชคราไปเด้อพอเออบ้านน้อยหอยช้างดังกับเหมือบคือพอมือจะเนี่ยเหมือบเหมือบเงินกับเหมือบไปน้ำ น้องอืมเนาะ
ครับปู่
เออขอเดี๋ยวพอขอยังมีพอหลายๆมือนี่เอ้าขอเปิดขึ้นเป็นห้อนพ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันว่าฉันห้อยช้างดังเหมือบว่าก็คือระเรื่องอืม
ครับปู่
เอ้าขั้นขอพอก็คือให้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปกับคลิปหกบาทแล้วลูกเด้อ เออไปกับคลิปหกบาทอืมตูไม่คู่ฝันน่ะนะอืมบ่ว่าให้คนฟังลืมข้าวว่าจัง
<laughs>
เพราะว่าบ่เว้าบ่ บ่เว้าบ่เฉยเฉยหมายถึง
ครับปู่
ถ้าเกิดมันก็เฉย อันนี้นางกุมราวงจำปาค่ะคุ้มข้างบุญค้ำร้อยบาทเด้ออีพอเด้อเออวันนี้ลูกก็ขอค่ากับข้าวอีพ่อเป๊ะเลยสิบหกเหมือนเดิมนะลูกนะอีนางกุมราอ่ะถูกมานำด้วยแล้วลูกเด้อ อันนี้ เออขอพรวันเกิดนอโทอรุณพรฟองสมมุติอืมอ่าเกิดวันคือวันเสาร์ที่สิบเนาะ วันเสาร์ที่สิบมกราคมพศสองห้าสามชุดอายุสามเกิดเอออ่ะอวยพรย้อนหลังขอให้อื้อนั่งหลังมือโขกมือดาบมือโขกมือไว้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ เกิดมือว่านหรือเรื่อง
ครับปู่
อืมเขาเอิ่นย้อนหลังเนาะ
ครับ
อืมอ้าวคือคือกินลูกว่าเท่าเนี่ย
เกิดเมื่อวานนี้อวยพรเลยนะที่ปู่
อืมเกิดมือว่านเกิดพ่อมือเลยสามทุกเกิดเกิด เอาเอาก็คือตกไข่ปะอืม เบียร์จะฟ้องไปชุดเกิดบาท เรื่องเขาว่ากินแค่เขากินเบียร์แค่ว่ากัน
ครับ ครับปู่
เอาออกช่อยหรอกชุดเกิดอืมเออ เออคือที่ร่วมบุญมาทางช่องเขตบอกเออนางรจนาค่ำคุ้นหน้าพร้อมกับนางนกตาจ้าถือหาเหตุโอ้ถือหานกก็เริ่ม
ครับปู่
เออนางรจนากับนางนกแต่แก่โอ้ตาจ้าเริ่ม
ครับ
อาหารมือโขกมือรักมือโขกมือหมาไปบ้านมาอาบคนละน้ำตาจ้า หัวเรื่องแบบนี้เรื่อง
ครับปู่
ว่าอาบว่า มันหนาวพอว่าฉัน สวยคนที่พอจะปากก็คือหูกาอือว่าฉัน เอออ้าวดูดิมือแห้งมือโขกมือหลับมือโขกมือหมาเด้อจะเริ่มจะเริ่มอืม อายคนที่ฟองเขาบอก คือเราได้ยืมร้องเพลงว่าอายผัวคืออะไรเรื่อง คือนั่งจ่าจ่าว่าข้าเป็นคุณหลายเรื่อง
ผมได้ยิน ร้องเพลงได้เหรอปู่
ร้องเพลงมาคู่ คือเราไปพอพอได้เงินอืม
ก็ได้ยิน
ผัวกับว่าปากด้วยครับจะรู้ตัวไหนนะช่างว่าหนวกหูพ่อว่าทำไมพ่อก็โอ้เช่าร่วงแล้วนะอย่างร่งรถจักบาทนี่พ่อคือว่าอยู่นะ
ครับปู่
เออนักกะจ้าก็โอ้ ฝึกใส่อีกชะอ้อยเรื่องรอบเพื่อให้หนาให้ตาไปพ่อ รอกผัวพอเพื่อเรื่อง
เออ
ผัวเขาบ่สนใจแล้วแต่ทุกคนคือน้องปืนว่าว่า
<laughs>
เนาะเออนั่นแต่จะม้วนจะของว่าทำไมเรื่อง
ครับปู่
เออแต่ว่าก็ดีรู้หรอกเนาะดีกว่าหายรู้เรื่อง
ครับปู่
เออเรื่องเรื่องบัดเชิงใจรู้เนาะอีนั่นจ้าจ้าอืมแค่เลยก็คือหรอกจ้าจ้าอืมน้ำกะบ่หูจักอาบอืม อันนี้ร่วมข้างบุญกับปู่ตาคือบอกเออเธอแล้วรวยกับนางปัทมาวาไรตี้อ้าวขอให้มือถูกมือราบมือถูกมือหมาเด้อลูกเด้อดูดีมือแห้งสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญลูกอืมนะ
สาธุครับ
อืมรับให้เร็วเด้อ อันนี้ของอีกนางนักน้อยขอสะสมทางบุญเออให้รู้ดีมือแห้งอืมไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนาะ เออปล่อยไปตามลมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีเองนะลูกนะอืมอ่ารู้ดีมือแห้งคือกันนะ
เย็นค่ะปู่
เงียบบ่เงียบ
คารวะปู่ครับ
อันนี้เงียบ
ครับ
ขอคารวะอีกพ่อค่ะทุกทางบุญมือใดไม่ได้ยินเสียงอีกพ่อมือนั้นกินข้าวคำนั้นไง
<laughs>
แต่ว่ากลางข้าวพ่อหรือลืม
ครับปู่
ก็คือข้างในหรือว่าคนบ่ถึงบอกปากกว้างเขาเลยก็งัดเขา
<laughs>
ปากเขาเป็นตู่คุณเรื่องปากกันไงเนาะ เออเออให้ยืมก็ยืมมือแห้งเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
กลางจะฆ่าข้อเด้ออืม
ครับ
เรื่องมือนี่อยากได้ค่าน้ำมันให้เอฟชื่อว่าชื่อว่ารู้เนี่ย
ครับปู่
พ่อผมว่าชื่อดอกว่าท่าน ขอค่าน้ำมูกน้ำมันขอค่าอาหารให้ลูกให้ร้านกับพ่อว่าท่านยืมว่าน่ะ เออก็เขียนให้เขาก็ยืมมือ เขียนคือเกิดเร็ว เออสำหรับวันนี้ เออสำหรับวันนี้ก็เขียนลงไปสิบเกต
ครับปู่
มันยังจะฟอดใช้มือ สิบเกตไงเห็นว่ามันเห็นดีเห็นงามมันเพราะว่าตัวกอกใส่มือนี้พอว่าอืม มือสิบเกตแล้วก็มือสิบเก้ามือสิบเก้าแล้วก็มือเกตสิบอืม สิบเกตสิบเก้า เก้าสิบน้ำอะไรก็ลืม
ครับปู่
อืมหำไปเรื่อยพ่อบอกหำเก้าสิบว่าอืม แต่ว่าหำคือเปิดเติมคือจังหวะของงู <laughs> เออหำว่าคือเติมตอนหาโมงแรงหกโมงแรงเพราะว่ามันอาจจะก่อนอยู่ที่เก่าสิบนะลืม
ครับปู่ก่อนอยู่บ่ปู่
อืมแล้วลืม เออห้าดังเครือมันก็บ่ตกตามเป้าก็ได้ว่าลืมน้ำมันเท่ามือเขาก็เติมรูดอืมเก้าสิบนั่นน่ะเด้อ
ครับ ครับปู่
อืมมือแค่นั้นละอย่าไปเอาร้าย อืม
จ้ะ
อ่าทางนี้มาทางอีนางกองก่อยบัดทีนี้อืม อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือเอกเนาะเออร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามคือรวมบุญมาผู้ละเล็กละหน่อยไปอ่าให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมายทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ของนายเอกชัยพวงหูงานอีนางวิไลวันกล่องก่อยชายคงช่างบุญกับองค์ปู่แล้วก็ไม่ขู่อ่ามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงแล้วก็รวย บ่คือ
ครับปู่
มันคือว่าไปวัดความดัน ความดันมันดันทุรัง เออบ่คือเออเนี่ย เดี๋ยวมันเข่าคายนะว่าบ่คือเออมันดันทุรัง มันออกนอกจอมาเออ
ครับปู่
มันมันก็ไม่ก่อเออบ่คือ วันหนึ่ง โอ้ ว่าเกิดเกิดขยายความเจ็บบ่คือเออ มาคู่ว่าจะแก้เพื่อนค่ะบ่คือเออรัวโอ้เข้าเข้าเข้า ฟังว่าจะจะของก็แค่ก็พอ แค่ตั้งเลย คือรอกพอเดียวมั้ง รอกเนี่ย รอกกระดอกกระเดือนรอกเลยพอว่าค่ะมันอินหลายเขาเอ่ยว่าอิน
จ้ะ
อินเขาเอ่ยว่าใช้อารมณ์บอกเรื่อง
ใช่
เป็นจริงเป็นจังคืออย่างไรเรื่อง คุณเรื่องวันธรรมดาบอกคือ บอกแค่ต้องไปตรวจความดันทุรังดู
ครับปู่
เพราะว่ามันดันทุรังสูง ต้องให้มันอยู่ต่ำนะ
ครับปู่
ให้มันอยู่ประมาณสิบเกตพอดีบอกแค่เออเข้าใจแล้วไปดันขึ้นเข้าใจงาม
ครับปู่
เออแค่สิบเกตปลอดภัยนะบอกแค่เออวันนี้
ครับ
ตรงนี้ด้วย เออบ่ยากพอผมถึงเมื่อมาแล้ว คือเกิดอยู่พอคือเกิดอยู่ คือเกิดแค่นั้นเราบอกคืออ่าห้ามือโคกมือรามือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาใจเริ่มจะเริ่ม ใจชิบเกิดจะเริ่ม
ครับปู่
อืม อีพอจะว่ารู้เรื่องว่าค่ะเอาว่ารู้มันยังพบพักกันเอาอยู่บ่ บ่คืออะไรเรื่องว่าพอว่ารู้เรื่องกันเขาบอกออกมาจังคืออะไรเรื่อง
<chuckles>
ก็เรียกแต่ใจไผมันหรือมือหนาคือว่าเนาะเรื่อง
ครับปู่
แต่พอว่ามือหนาคือคือมาเรื่อง มือหนาคือว่าคือคือให้ลูกร้านอืมใครควรใจตกเนาะ
ครับ
ใช้สมาธิและปัญญาของตัวเองอืมว่าเฮาจะเอาแบบไหนจะตัดสินแบบไหนมันอยู่ที่ดวงนะคือ เออมันอยู่ที่ดวงเรียกว่ามันว่าพอถึงไปช่วยกันเมื่อทุกคนได้เออ
ครับ
แรงอธิษฐานบางสิ่งบางอย่างเราทำไม่ได้มันก็ไม่เกิดนะลูกนะ เออแรงอธิษฐานอืมมันต้อง คิดให้ได้พ่อมันจึงจะเกิดนะลูกนะอืม เริ่ม
ครับ
งามบักข้าวพ่อชิดถุงบ่ออกก็คือเราเริ่มเนาะ บ่ออกบ่เริ่ม
ครับปู่
มือเงินมันคือออกมือนะเริ่ม
มื้อนี้มันสิออกบ่ปู่
อืม
สาธุสาธุครับ
เก้าสิบด้วยนะโยมนะ
ครับปู่
เก้าสิบน้ำเนี่ย
ครับ
เอออืมอ่ะหมดแล้วเนาะ
ครับ
อ้าวให้พวกนั้นมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญทุกๆคนนะลูกนะ
สาธุ
ครับสาธุครับ
เอาเอาว่าที่บอกความฝันไปคู่เราเรื่อง
เอ้า เลาก็บอกแล้วเดะสิบหก
เออสิแม่น
ข้อยฝันได้สิบหกตัวเดียวเลย
แม่
เลาลืมพระ
ปู่ว่าแม่นเด้แต่ว่ามันสิซื้อได้บ่
เลา เลาบอก
ว่าจะข่อยซื้อสั่งเจ้ามือฝากให้ข่อยสองร้อยตัวของพ่อแม่พี่น้องครับที่ฝากผ่านมาทางช่องแอดยิมนะครับเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่าแอดยิมก็ได้นำขึ้นถวายปู่ให้เบิดทุกผู้ทุกคนแล้วนะครับเด้อครับเหลือตั้งแต่ผู้เพิ่นฝากมาเมื่อเช้านี่ละครับเพราะว่าก็คันได้อ่านไลน์ครับผมโอ้คุณรถครับแล้วรถมาจากสารคามทะเบียนก็ทะเบียนหกสองหกศูนย์นี่แตงโม
ค่ะ ค่ะ
ครับทะเบียนอ่ารถ เอฟ ซี เพิ่นมามื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้หรือว่าแนวทางมื้อนี้ครับที่ปู่ประทานโชคให้ครับก็มีหนึ่งศูนย์นะครับเด้อ หนึ่งศูนย์ เก้าเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็ปู่ให้พี่หอยสังครับหรือว่าทิศหอยสังเนาะครับเนาะครับสอง สาม สี่ว่าซั่นว่าคือเบาสอง สาม สี่ว่าซั่นหอยสังว่าซั่นว่าแล้วก็สิบหกครับนี่ที่ปู่ให้หอยสังเนาะครับเนาะแต่ว่าปู่ตาให้แอดยิมในแตงโม กับแอดยิมแต่งขันขึ้นคารวะปู่เพราะว่าหมู่บ้านมันพระก็สะสมบุญไปกับปู่เนาะครับเนาะกับแม่ครูเฮาครับปู่เลยบอกว่ายิ้มแต่นี่สิขอค่าน้ำมันให้ เอฟ ซี แม่นบ่อาจารย์ว่าปู่ว่าครับแอดยิมก็ได้ว่าครับอ่ะเอาไปสิบเจ็ด สิบเก้า เก้าศูนย์ได้ยิ้มเด้อว่าซั่นว่าเอากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะทางช่องเป็นแค่แนวทาง ใส่วิจารณญาณในการรับชมปู่ให้ยิ้มสิบเจ็ดละแตงโม
ค่ะ สิบเจ็ดอยู่ แต่ว่าปู่ว่า ยิ้มปากกว้างปลาเป็นโตก็เข้าหลุมว่าซั้นว่า
ปลาเป็นตัวกับเขาล้มอ่าปลาก็เป็นเจ็ดเป็นแปดเนี่ยมันเจ็ดแปดเนี่ยเนาะแตงโมแม่นบ่
ค่ะ
ครับปลาก็เป็นแปดอยู่แล้วเฮากับพิจารณาเอาฟังคำบอกคำจาของปู่ดีๆปู่บอกแล้วค่ะอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวแอดยิมอันอันนี้ก็ปู่บอกแล้วค่ะได้ยินว่าสิบหกครับผมอ่าครับผมเฮาก็โชคๆมันๆเนาะครับ
เพราะว่าทุกคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ
ครับ
เราก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับมื้ออื่นครับมาติดตามเนาะครับความฝันของแม่ครู
ค่ะ
ครับเพราะว่าปู่ว่าสิบอกมื้อนี้ครับแม่ปู่ลืม
ค่ะ
ครับสงสัยกันถึงเวลา
ค่ะ
ครับอาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวคันมื้ออื่นครับปู่ยังบ่เว้าแอดยิมสิถามให้เอง ครับว่าว่าตัวไหนมันสิออกปู่ลีลาเด้แตงโม ครับเฮากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะว่าความฝันของแม่ครูเป็นจังไดครับฝันจังไดก็รอติดตามมื้ออื่นครับอ่าแตงโมมีหยังเพิ่มเติมให้ เอฟ ซี บ่ครับ
ค่ะ สำหรับตัวเลขที่ปู่ให้พ่อหำเนาะค่ะ ปู่ก็ว่ามันอาจจะมา เพราะว่าพ่อหำขอบ่าย ห้าโมงแลง สี่โมงแลง ประมาณนี้เนาะค่ะปู่ว่าค่ะ
โอ้ ครับคุณพ่อหำเนาะครับเนาะครับกับคุณแม่ประไพครับเพิ่นเดินทางมาจากขอนแก่นมื้อเช้านี้
อาจ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็แอดยิมให้ขึ้นส่วนตัว
ค่ะ
ครับเพื่อเพิ่นสิได้เข่งๆ
ค่ะ
ครับได้ตัวใดแตงโม
เก้าศูนย์ค่ะ
อ่ะเก้าสิบตัวเดียวกันนะครับเด้อเก้าสิบระวังหกสิบพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันครับอ่า เอฟ ซี เคยได้โชคได้หมานช่วงใด
ค่ะ
ครับเฮากะเอาช่วงนั้น
ค่ะ
เฮาสั่งอาหารช่วงนั้นเพราะว่าบุญคนเฮาบ่คือกัน
ค่ะ
ครับคันเสียแอดยิ้มระบุแอดแตงโมระบุแอดไอระบุเวลาเฮยปูระบุเวลาขนาดปูก็ว่าระบุบ่ได้เพราะว่าอ่ามันละออกหลายเวลา
ค่ะ
ครับเฮาก็พิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับแล้วแต่ช่วงโชคช่วงเฮาเคยโชคเคยหมานช่วงใด
ค่ะ
เฮาก็จัดนะครับแล้วก็เฮาก็สังเกตว่าผู้ให้ผู้นี้มันออกช่วงใด
ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเอาครับอ่าก็แอดยิ้มแห่งอยากให้ เอฟ ซี ได้นำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับเพราะว่าเป็นเงินเทวดาครับผมอ่าปูไหมาแอดยิมกับแอดแตงโมแอดไอกับมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะที่ปู่ย้ำย้ำอยู่เนาะก็มีอยู่
ครับ
สิบ สิบเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ หกศูนย์ เนาะค่ะ แล้วก็สิบ พอลอค่ะ
ครับระวังสิบพอล้อ
พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับผมอ่าเพราะว่าปูเว้ากล่าวถึงบักพร้าวสิบถุงอีกแล้ว
ค่ะ
ครับเออหกสิบจังสี่มันก็เก้าสิบจังสี่ครับมันก็มีส่วนครับเฮากับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปูมีรางวัลอ่ะแอดยิมก็สิขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ครับแต่แตงโมยังเพิ่มเติมอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอให้สายบุญทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมบุญมาให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานล่ะค่ะ
ครับผมสุกๆมันๆลำๆรวยๆน้ำกันทุกผู้ทุกคนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมจะขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ยาให้มีแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ